สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มีรายงานเกี่ยวกับทางด้านลูกค้าจำได้ไหมลูกค้าที่มาที่มาหาออฟฟิศผมที่ จังหวัดน่านนะครับก็มีการคืบหน้านะเราก็จะมาไลฟ์สดเรื่องนี้ก็เป็นการ ส่งผลงานแล้วกันนะครับผมว่าเป็นไงบ้างตอนนี้จะได้เงินเกษียณไหมเพราะว่าไม่ใช่เงินพินัยกรรม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แต่งงานมาไม่เคยแต่งงานแต่ว่าแฟนทำพินัยกรรมให้ที่ประเทศออสเตรีย
ออสเตรีย
นะตอนนี้ได้ทรัพย์สมบัติแล้วแล้วทนายความก็แจ้งให้ทางเราทราบแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหานะครับผม กับลูกค้าของเรานะเช็คเสียงหน่อยเป็นไงบ้าง โอเคครับผม มาอ้อมให้เขาโทรมาได้ครับผม สักครู่นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ให้โทรมาได้เลย ส่งแล้วเนาะสักครู่นะครับผมตอนนี้ก็ ลูกค้าของเรารอนะครับรอที่จะไลฟ์สดกับเราอ่ะผมมาแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมได้ยินไหมเช็คเสียงด้วยครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเจนนะอันนี้ใครเอ่ย
ค่ะ
คุณป้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าสบายดีนะครับผม
ค่ะสบายดีค่ะ
คุณป้ามาหาเรา เดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมาวันนี้เรามี
ค่ะ
มา อธิบายผลงานของทนายความว่างานคืบหน้าไงบ้างนะครับผม
ค่ะ
นะคุณป้าฟังดีๆนะครับถ้าไม่เข้าใจถามนะครับ
จ้าจ้า ค่ะ
โอเคปิดเสียงทางไลฟ์สดของผมก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดนะทางนั้นเดี๋ยวมันเสียงสะท้อน
อ่าสะท้อนกันค่ะ
อ่ะ โอเคครับมาโอเคครับผม เดี๋ยวให้น้องบีนะครับคุณบีนะครับอ่านให้ฟังว่าอะไรไปบ้างนะครับอ่ะอ่านเลยครับบี
ค่ะ
ค่ะแจ้งสถานะความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดการมรดกดังต่อไปนี้นะคะ 1. การโอนเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิต ยอดเงินจากกรมธรรม์ ประกันชีวิตที่บริษัท ได้โอนเข้าบัญชีพิเศษที่ ผม
เปิดไว้แล้ว
ที่เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว
คือตอนนี้ทนายความก็เปิดเลขที่บัญชีที่จะโอนเงินให้คุณแล้วนะครับเงินประกัน
ค่ะ
ของบริษัท แอร์โก้นะครับพสิคลงได้ส่งให้ ธนาคารเรียบร้อยแล้วที่เราเปิดให้คุณอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคอันแรกนะเปิดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับอันที่สองครับ
2. การขายหลักทรัพย์ของผู้ตาย
ครับ
ค่ะทาง
คือธนาคารของไรฟิสบังบลุกนะครับผมเนาะนะที่นั่น
ค่ะ
นะครับอ่านต่อครับ
ค่ะได้ยอมรับหนังสือมอบอำนาจพิเศษที่ส่งไปและในวันนี้ได้